มาค่ะพี่น้อง เบิ่งคำเขา
มาเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันพี่น้อง ซอยหอมกันเลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องกินอร่อยอร่อย ข้าวเหนียวก็สุกแล้ว เอ้า หิวจ้าพี่น้องหิว วันนี้ไปทำธุระหลายสิ่งหลายอย่าง
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาจ้า มากินคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะ พี่น้องน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ นึ่งข้าวเหนียว กิจกรรมหลายอย่างวันนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องผัก ดอกกระหล่ำสีม่วง เมนูนี้บ่ได้กินนานมากเลยค่ะพี่น้อง หอม ซื้อเนื้อหมูคอหมูมา7 ขีดเนาะค่ะเนาะ45 โครน 150หมูเดนมาร์กไม่แพงนะพี่น้อง กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะไปซักผ้า ย่างไว้ทั้งหมดเลยค่ะพี่น้อง ย่างใส่กระทะย่างไว้หมดแล้วก็ จะเอาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็กินไม่หมดอยู่แล้ว ย่างเสร็จใส่ช่องฟรีซเวลาเราอยากก็มาอุ่น ใส่กระทะเหมือนเดิม หรือว่าจะมาทำคอหมู น้ำตกก็ได้ค่ะพี่น้องคือเราทำให้มันเสร็จไปเลย เมื่อเช้าได้ไปดื่มกาแฟมา ลุงพาไปดื่มกาแฟอยู่นู่น ตรง ท่าเรือค่ะ เรามีเวลาให้กันนะคะเนาะแค่วีคเอนด์แค่วันหยุด วันธรรมดาแทบจะไม่ได้เจอกันเลยค่ะพี่น้อง ลุง แกเกษียณแล้วแต่แกก็ไม่ได้แบบอยู่เฉยๆค่ะพี่น้องแกมีกิจกรรมของแกเยอะ เตะฟุตบอล แกมี เขาเรียกอะไร กิจกรรมแต่ละวันแต่ละวันของแกเขาก็จะมีกลุ่มของเขาเนาะค่ะนะกลุ่มใครกลุ่มมันนะคะนะ เราก็เหมือนเราค่ะพี่น้อง เราก็ไม่ค่อยมีเวลา เราก็มีกลุ่มของเรา ออกกำลังกาย ไปห้องสมุด กิจกรรมจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย คือเราต่างคนต่างไปค่ะพี่น้อง เรามีเวลาให้กันแค่ วันเสาร์อาทิตย์ นะคะเนาะ เราเป็นแบบนี้มา ตลอดค่ะพี่น้อง เราเพิ่งมีเวลาให้กันช่วงที่แก พังช่น ก็คือเกษียณ ทำไมเหรอก็แกทำงานแต่ก่อนคือทำงาน ไม่รู้ว่าวันไหนวันเสาร์อาทิตย์พี่น้อง คืออาทิตย์เว้นอาทิตย์ นะคะเนาะ นอกจากนี้มีเวลาอยู่ด้วยกันค่ะ ก็คือ แซ่บ เชื่อมาว่าไปเมืองไทยไม่ได้กินเมนูนี้ กินแต่หมูย่างแต่ไม่ได้กินคอหมูย่าง ลืมมั้ง อร่อย เครื่อง ดูพี่น้องมะนาวน้ำเยอะๆมะนาวอันนี้เป็นมะนาว อุโกโลกีเนาะค่ะนะปลอดสาร5 ลูก 15 ลูก รู้สึกว่า5 ลูกนี่50 บาทมั้ง52 บาทไม่แพงค่ะ โอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันที่หน้าไปแล้วค่ะบาย